I'ma spend, spend. I'm a baller, take a deep breath.
และนี่คือ vlog เที่ยวกรุงเทพหนึ่งวันแบบมโนว่าอยู่นิวยอร์ก คลิปนี้นะคะ เหตุเกิดจากว่าเราเนี่ยคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่นิวยอร์กมาก บิงก็เลยชวนเพื่อนร่วมทริปสลันอูมาลองดูซิว่าถ้าเราเที่ยวกรุงเทพแบบ feel ต่างประเทศเนี่ยมันจะเป็นยังไง มีอะไรน่าทำบ้าง บอกเลยว่าคลิปนี้มโนขั้นสุด พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยจ้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกับอุ๊บกับบิงนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำ vlog one day กัน ซึ่ง vlog เนี่ยพิเศษมากเพราะว่าเราอ่ะมีการคิดถึงสมัย กูว่ามึงต้องออกเสียบออกไปก่อนเดี๋ยวกูค่อยมาบอกว่าเป็นมึง
อ๋อ
เออ
เออ
ก็คือคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำ vlog อยู่กรุงเทพหนึ่งวัน แต่เราจะใช้ชีวิตให้เหมือนเราอยู่ เอ็น วาย ซี นิวยอร์กนั่นเองนะคะ มันทำให้เราคิดถึงการไปนิวยอร์กทุกครั้งในทริปนิวยอร์กเรารู้สึกว่ามันเป็น moment ที่แบบดีมากๆ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปกับเพื่อนหรือว่าจะได้กลับไปอีกเมื่อไหร่ เราก็เลยอยากลองบ้างละกันว่าเฮ้ยกรุงเทพจริงๆมันก็มีหลายมุมมั้งนะ ที่มันสามารถคล้ายๆนิวยอร์กได้เราก็เลยชวนเพื่อนที่เคยไปทริปกับเรามาเข้าคลิปนี้ด้วย เออเอาเข้ามาค่ะ คนแรกก็คือ
ชิวเองค่ะ
มาแล้วค่ะน้องอู๋นะคะ แต่ว่าอีกคนนึงเนี่ย
อยู่ในห้องน้ำ
คืออาจจำลองว่าตอนนี้เรากำลังจะแบบว่า get ready with me เตรียมจะออกไปทำกิจกรรมอะไรใดๆ ซึ่งวันนี้ plan เราก็คือเราจะไปเซ็นทรัลพาร์คเซ็นทรัลพาร์คเซ็นทรัลพาร์ควันนี้เราก็จะไม่ได้ขับลงขับรถอะไรก็จะไปแบบตัวเปล่าเลย
ใช่ สวนลุมสวนลุม รถไฟฟ้าอืม
เดินทางรถสาธารณะเลย ก็เดี๋ยวไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
ใช่
ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ไปนะคะ
ใช่
อย่างแรกนะคะที่วันนี้เราจะใช้กันนะคือถ้าเราไปทริปที่นั่นเราก็แต่งหน้าทุกวันแหละเนาะ
ใช่
วันนี้เราจะมีไม่แต่งได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
คือหน้าเราจะไม่สวยไม่ได้โอเค
ใช่ไม่ได้
ก็เนี่ยให้เห็นนะคะว่าเสื้อคือเราแบบนิวยอร์กขนาดไหนนี่นิวยอร์ก
แล้วจะบอกว่าเนี่ยชุดวันแรกนะที่ไปไทม์สแควร์
เดี๋ยวไปดูว่าสลันจะมาลุคไหนนะคะ อาจจะแบบเป็นลุคที่แบบ เฮ้ยมาถามจริง
แปลกตาหรือเปล่า
อันแรกที่เราจะใช้เป็นตัวนี้ของ Covermark นะคะ Skin Bright Cream ซี ซี นะคะ ซึ่งอันนี้เหมาะมากๆสำหรับการลงผิวในวันสบายๆ อย่างวันนี้คือมึงอาจจะไม่อยากแต่งหน้าหนัก บวกกับว่าช่วงนี้เมืองไทยคือมันมีอย่างเดียวที่มันไม่เหมือนกันคืออากาศ
โคตรร้อน
เออคือโคตรร้อนแล้วเราก็แบบเฮ้ยอยากได้ความสบายผิวจะไปทารองพื้นรองพื้นแบบเยอะๆเหมือนตอนที่เราไปเที่ยวมันก็ไม่ได้
ใช่เดี๋ยวมันจะหนักหน้าเราแบบมันอาจจะหยานิดนึง
แล้วมันจะมันจะอะไรนะ
มันจะหยา
อย่างมันเป็นยังไง
มันจะหยามันจะแย่หยาบ้าบ่ามันจะมีความเหมือนสังขยา
ขยะอ๋อยาหยาของมึงคือสังขยา
เออ สังขยา
อ๋อโอเคก็คือเราก็เลยจะใช้อันนี้ด้วยกันนะคะ จะเป็นตัว ซี ซี Cream ของ Covermark นะ ตัวนี้เขาบอกว่าเบาสบายผิวมากสามารถใช้แบบวันสบายๆเป็นตัวแบบปรับพื้นผิวได้เลย หรือว่าใช้ก่อนลงรองพื้น หรือใช้ก่อนลงแป้งผสมรองพื้นอะไรเงี้ยได้หมดเลย มันทำให้ผิวเราดู smooth ขึ้น tone up ก็คือเวลาใช้ก็ใช้ประมาณเท่าเม็ดไข่มุกเป็นปริมาณที่เขาแนะนำเนื้อเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
กลิ่นหอมเลยอ่ะ เมื่อกี้หนูแอบลองแล้วตรงที่มืออ่ะมันซึมเข้าไปเลยแล้วก็เดี๋ยวมันจะกลายเป็นสีผิวของเราเอง
อ่ะเนี่ยครึ่งหน้าของเราหน้าเนี้ยอืม กับอีกหน้าหนึ่งเห็นปะมันทำให้หน้าดูกระจ่างใสขึ้น
เอาจริงๆลงแค่นี้แล้วลงแป้งแล้วออกบ้านได้เลยนะ
อุ้ยเห็นปะพอลงแล้วแบบหน้าดูกระจ่างใสขึ้นอะ
เออ
เออดูแบบปรับผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้นเลยนะคะอันนี้ก็ใครอยากตามราคาพร้อมรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะคะเรื่องเซอร์ไพรส์คืออะไรนะ
ได้ ก็เซอร์ไพรส์คือมีสองเบอร์
คือตัวนี้มันมีสองเบอร์คือเฉดสีเบอร์ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองส่วนตัวที่สองที่เราจะใช้กันมาค่ะเนื่องจากว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะก็คือเราทารองพื้นน้อยลงแหละแล้วเราก็ต้องการอะไรที่มันแบบเบาๆสบายๆบิงก็จะใช้อีกตัวหนึ่งคู่กันก็จะเป็นแป้งของ Covermark นะคะอันนี้จะเป็นแป้งแบบเรียกได้ว่าในตำนานเลยซึ่งจริงๆเขาจะมีสองสูตรเนาะจะเป็นรุ่น Moisture Well แอล เอ็กซ์ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น
ของหนูเป็น Silky Fit
Silky Fit เป็นแป้งผสมรองพื้นที่ระหว่างวันเนี่ยพอผิวเราเริ่มมันเนี่ยมันจะมีผงแป้งชนิดพิเศษเป็นตัว Sandwich Compact Powder นะคะจะช่วยจับความมันแล้วก็เปลี่ยนเป็นเจลคือต่อให้ผิวมันอะระหว่างวันมันก็จะดูสวยผ่องแล้วก็สบายผิวคือแป้งที่ Covermark ใครเคยใช้จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นที่มันเลิศมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ใช้มาแล้วมันเลิศ
ในตำนานนะยี่ห้อเนี้ย
ในตำนานเอองั้นเราเริ่มทาเลยค่ะ
เริ่มเลย ซิล
ง่ายว่ะ
ง่ายจริงนี่ทาครบสองข้างละ
เปิดมาแล้วนี่นะคะผู้ร่วมทริปของเราอีกคนนึงคือ
เป็นไรนะ
เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าอย่างอื่นกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ออกจากบ้านกันเลยค่ะเพราะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูว่ากรุงเทพหนึ่งวันแบบนิวยอร์กมันจะเป็นยังไง
เริ่มเลย
กูรอพวกมึงแต่งตัวไง ไม่ต้องทำอะไรไง
เอาหมอนมาด้วยเหรอ
แต่หมอนนี้มันขาดกว่าโอ้
หมอทุกคนแม่งเนี่ยแบบ
ยอย่าแรงเลยอย่าแรงอย่าแรง
คลิปไหนก็จะมีหมอนอันเนี้ยหมอนมันน่ะแม่งตั้งแต่คลิปที่แล้วคลิปนี้ก็มีนี่ออกจากโรงแรมแล้วไปยังไงเนี่ย
ก็คือวันนี้เราจะใช้
Uber
ขนส่งของที่นี่ก็คือ Uber แต่ที่นี่เรียกว่า Grab ละกัน ในการที่จะไปมุ่งตรงโทบี้เลยเนาะไม่ต้องรถไฟฟ้าแล้ว
เออเรียกไปกี่บาท
จริงๆ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แต่ว่าเรามีโค้ดส่วนลดลด ห้าสิบ บาทเลยเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จานจาน
แล้วมึงใส่เสื้ออะไรคะคุณผู้ชมคะเสื้อนี่ไทม์สแควร์
ก็คือตั้งแต่ไทยยันนิวยอร์กก็คือตัวนี้แหละ แล้วก็กลับมาบางแวกก็ตัวนี้แหละ
โกโกวาโกโกชีบิซึมิดา
You don't hear me, you don't see me, your head is somewhere else. Do you remember me? Do you remember me? Searching in your memories.
อ่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราพาทุกคนมาที่ร้านแรกกันแล้วซึ่งแบบคนเยอะตาแตกมากตกใจเลย
ต่อคิวเลยอะ
ต่อคิวร้านชื่อโทบี้นะคะเป็นร้านอยู่ที่ศาลาแดงจริงมีสาขาอยู่ที่ทองหล่อด้วยคือเป็นร้านแนวมา brunch เนี่ยแหละเรามีอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำเพื่อนๆเป็นอันนี้เลยค่ะบอกเลยว่าตอบโจทย์กับชีวิตชาวกรุงเทพช่วงนี้มากโดยเฉพาะคนไหนที่ใส่แมสบ่อยๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นสิวแพ้แมสอยากได้ตัวช่วยเป็นไหม
เป็น เป็น
กูว่าเป็น
มึง
ตรงกรอบหน้า
มึงเป็นเนาะ
ก็แบบถอดเข้าถอดออก
คืออันเนี้ยเป็นตัวที่แบบช่วยในเรื่องของการลดสิวที่แพ้แมสได้ดีมากๆคือสามารถฉีดก่อนใส่แมสก็ได้หรือว่าหลังใส่แมสมึงถอดมาแล้วมึงก็ฉีดไว้มันก็จะฆ่าเชื้อสิวตัวนี้นะคะ
อุ้ย
ตัวนี้นะคะเขาจะมีสารสกัดจากเปลือกมังคุดช่วยฆ่าเชื้อสิวยับยั้งเชื้อ P. acne แล้วก็ออรันโทนินสารลดอาการแพ้จากธรรมชาติ ตัวนี้สามารถฉีดบำรุงเช้าเย็นได้เลย หรือแม้แต่แบบก่อนแต่งหน้าเลยก็คือสามารถใช้เป็นเหมือนสเปรย์น้ำแร่ได้เลย เดี๋ยวขึ้นช่องทางจัดจำหน่ายไว้ให้ตรงนี้นะคะ เป็นของยี่ห้อเชอร์นะคะทุกคน มันไม่มีกลิ่นเลยเลย
ใช่ไม่มีกลิ่นเลยเหมือนฉีดสเปรย์น้ำแร่
อ่ะตอนนี้เราได้คิวแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ จะบอกว่าร้านคนเยอะมากอันนี้จริงๆว่าร้านเนี้ย feel นิวต่างประเทศจริง
ใช่ที่สุดแล้ว
เหมือนเหมือนเพราะว่าตรงนี้มีแต่คนต่างประเทศ
ใช่
แล้วก็อาหารนะเยอะจะมีทั้งเป็นแบบพวก breakfast brunch แล้วก็เป็นพวกกาแฟอะไรเงี้ยอร่อยด้วยทุกคนร้านเนี้ยก็เดี๋ยวมาดูว่าเราสั่งอะไรกันบ้างนะคะ สั่งอะไรอ่ะ
ไอมัทฉาลาเต้
เฮ้ยเรากินเมนูเดิมเลยอ่ะ
เออใช่
อันนี้ breakfast board นะคะ เป็นเมนูแบบอาหารเช้า อันนี้ของสลันทัฟเฟิลสปาเกตตี้ แล้วก็ของบิงเป็น crispy French toast เป็นเมนูดังที่นี่นะคะ มันยังไง มันยังไง
เป็นไงเลิศปะ
แสงออกปากวันนี้ถือว่าแสงออกปากวะ
อร่อยมาก
อืม ตอนนี้เรากินร้านแรกเสร็จแล้วนะคะ เลขที่ออกก็คือ สองพัน บาทค่ะ ก็ราคาก็ feel นิวยอร์กอยู่
ก็นิวยอร์กแหละ
feel นิวยอร์กอยู่อ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่ตึก
ใช่
One Summit ถ้าทุกคนจำได้ย้อนไปที่คลิปนิวยอร์กก็คือตึกที่มันเป็นกระจก เราจะพาไปขายที่สุดเลยในกรุงเทพ อันเนี้ยโลเนี้ยบอกเลยว่าคือคือคือเลยก็คือตึกมหานคร เดินกี่นาทีนะ
มาเก็ตในแบบเขาบอกยี่สิบสองนาทีแต่เราว่าน่าจะเดินได้เร็วกว่านั้นแหละ
ก็เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันนะคะ เดินในกรุงเทพก็ชิวๆแหละมันก็เดินได้เพราะว่าจริงๆมันก็อยู่ละแวกสาทรสีลมเหมือนกัน
เออแต่ตรงนี้ฟุตบาทดีนะ
วันนี้อากาศดีด้วย
อืม
ไม่ไม่ไม่แต่กูเกลียดพื้นอันนี้มากพื้นที่มันเป็นสี่เหลี่ยมคือกูเคยมาเดินแถวนี้ก็ตอนนั้นฝนตกปล่อยๆกูก็เลยเหยียบไปในบล็อกหนึ่งเงี้ยปุ้ง
เออ อ่า
แล้วเปียกใช่ปะ
น้ำ น้ำแบบปุ้งปุ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วคือน้ำดำๆแม่งแบบเต็มหน้าแบบเปียก
เฮ้ยหนูก็เคยเป็นมาก่อนที่เป็นแบบ
แล้วมันไม่ มันไม่มีที่ล้างมันโกรธมันโกรธตรงนี้
เออใช่
แล้วกูถึง
อู้ตายตายแหกตายตาย
ตายไม่รู้
ถ้าในความเป็นจริงคือสมมติกูเดินมาอย่างเงี้ยสามคนอ่ะไหนเดินไปดิ
มา
อ่ะกูชน
I'm gonna tell you that I love you one hundred times.
สิ่งที่เหมือนเดิมที่สุดของคลิปนี้เขาเลยว่านิวยอร์กเนี่ย
ป้าจะล้าหลังตลอด
ตัดภาพไปคลิปที่แล้วสภาพคนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ใช่เริ่มมึงกูอยู่บั้นปลายของคำว่าไม่ไหว
เริ่ม มันยังไง ทุกรอบ อันนี้คือคำถามจากทางบ้านคือกูคิดว่าตั้งแต่มึงไปนิวยอร์กอะเราไปกี่เดือนแล้ว
ก็สี่ห้าเดือนแล้วนะ
มันลงไปกี่รูปรู้วะ
รูปมันอยู่ในอัลบั้มหมดแล้ว มาก็ไกลนะ
แหมแล้วตอนแรกบอกอะไรได้มึงใกล้
ไม่ได้ไกลแต่หมายถึงว่ามันก็ก็ไกลอ่ะ
ตอนนี้เราเดินจากศาลาแดงมาสู่สาทรสี่แล้วก็เกิดคำถามในใจว่าโอ๊ยเมื่อไหร่กูถึงสู้ต่อไปค่ะมันก็เดินได้แต่มันใช้เวลานิดนึง
ซอยสี่
ใช่
แต่รอบหน้ากูไม่เดิน
ไม่เดินแล้ว
อันนี้คือจุดบอร์ดว่าแบบเอ๊ะป้ายอะไรอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมีบอร์ดอีก
บอร์ดอีกเหรอ
บอร์ดสุด
ทุกคนเมื่อกี้อีสานพูดไม่ทันขาดคำว่าแบบเวลาเหยียบบล็อกบล็อกอันเนี้ยอ่ะเป็นไง โดนไปเลยค่ะ ถือว่าผ่านนะเนี่ยป้ายรอรถเฮ้ยดูดิ
มีรถเมล์เลย
อุ้ยเพิ่งเห็นเพิ่งเคยเห็นอันนี้ถือว่าโอเคแต่หลังจากนั้นเนี่ย ไม่อันนี้สายอะไรวะ
เผื่อไว้ใช้ไง
สารานเขาเอาไว้ให้มึงเนี่ยอันเนี้ย
ทำอะไรผูกคอเหรอไอ้เหี้ย
เผื่อเผื่อ
และนี่คือหญิงชรา ปาปริก
Don't wanna be a one-man woman. Got me stranded like a boat in the sand. Just the thought of not spreading my wings drives me crazy. Dressing up, fixing my strut, always
Finally ช่องนนทรีและนี่คือ destination ของเรานะคะ ตึกมหานครค่ะ
director. Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me.
อันเนี้ยก็คือถ้าสมมติซื้อตั๋วแบบราคาเสาร์อาทิตย์ถ้าสมมติว่าซื้อที่เนี้ยก็แปดร้อยแปดสิบนี่เราซื้อในแอปเมื่อกี้เพิ่งกดเลยก็คนละหกร้อยห้าสิบเดี๋ยวพาขึ้นไปดูว่า feeling มันจะเหมือน feeling มันจะได้ขนาดไหนคิดว่าน่าจะสวยอยู่ไป ได้บัตรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คืออันเนี้ยที่เราจองมามันมีคูปองอาหารให้อีกสองร้อยต่อคน ก็คือไปแลกในตึกอีกอันนึงได้เลย แต่เอาจริงว่าอันเนี้ยคือ feel แบบนิวยอร์กมาก
ขายใช่
เออ feel The Edge เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่มันก็น่าอยู่นะอ่ะมา อันนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ
Take a real close look now. Uh-uh. Soon you'll realize you don't know what's coming down. I got you hypnotized. Take a real close look now. I'm gonna show you
เฮ้ยสวย
ดีเหอะ
แต่ไม่มีคนเลยนะ
ไม่มีคนเลย
ทางฉันมีใคร มีแค่กู มึง แล้วก็มึงค่ะ
down. So keep it up right now.
เฮ้ยทุกคนขึ้นมาแล้วคือดีนะ คือวิวแบบกรุงเทพเลยเนาะ
เออไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
คือแบบ feeling มันได้มากเลยอะแล้วก็มีแบบที่นั่งชมวิวด้วย มันจะมีอันเนี้ยแล้วก็จะมีสกายวอล์กซึ่งพี่เขาบอกว่าให้ขึ้นไปสกายวอล์กก่อน เพราะวันเนี้ยฝนมันจะตก ถ้าฝนตกเขาจะปิดไม่ให้ขึ้นแต่ว่าตอนเนี้ยแม่งบอกจะนั่งชมวิว
ใช่จะกดละ ฮะ
วิวอยู่ไหนหรอ
ไหนวิว
วิวอยู่ไหน
แค่อยากจะโชว์ให้ vlog ดูว่ามันไม่มีคนถึงขนาดทำแบบนี้ได้
ไปดิ ไป
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวกูเฝ้าให้ตรงนี้
เขาบอกให้ขึ้นไปสกายวอล์กก่อนเพราะมันจะปิด
ใช่เดี๋ยวฝนตก
เออใช่ใช่
So keep it up, so keep it up with me. I need to move, I need to feel the beat. Don't be a fool.
นี่ต้องใส่รองเท้าเหมือนกันเลยจ้า ตรงนี้นะคะจะเป็นสกายวอล์กเดี๋ยวเราจะไปลองถ่ายรูปกัน มันก็จะเป็นกระจกใสๆที่แบบลงไปแล้วเห็นวิวนะ แล้วก็มีข้างบนอีกอันนึง เดี๋ยวเราจะลองพาทุกคนเดินขึ้นไปแต่อันนี้คือเขาห้ามเอากล้องกับมือถือเข้าไปก็คือต้องยืนถ่ายอยู่ตรงข้างนอกนี้ หุ้ยดีนะเนี่ยอันเนี้ยหุ้ยดีเลยอะ มันโพสท่าเดิม มันโพสท่าเดิม จริงๆอยากนอนแต่เกรงใจกูถามจริง ทุกคนจะบอกอะไรรู้ว่ามันสูงมากเว้ยแล้วมันเห็นแบบตึกข้างๆหมดเลยคือมันสวยมาก
สูงจริง
มันเห็นตึกลงไปถึงข้างล่างอะทุกคนจะเห็นว่าแบบมันลงไปแบบ ถ้าที่เราไปที่ดีเอทอะมันจะเป็นแค่วงกลมปะ
ใช่กลมกลมเล็กๆอ่ะ
กลมเล็กๆอะเออที่ต้องไปแย่งกันแต่อันนี้คือแบบทั้งแผง
ใช่
ข้างบนอะมันจะเป็นจุดชมวิวสูงสุดก็คือเป็นแนวแบบ rooftop ที่เห็นกรุงเทพทั้งหมดเลยนะ
พาโนรามา
พาโนรามาสามร้อยหกสิบองศาไม่มีอะไรมากั้น
สุด
เดี๋ยวเราไปดู outfit กันนะคะว่าถ้าแต่งตัวในกทม feeling แบบสาว street เขาแต่งกันยังไงที่มันเหมาะกับการมาเที่ยวแบบนี้นะคะเดี๋ยวไปดู
ๆเออจะเป็นไง
outfit ของแต่ละคนกันค่ะ
We're driving down the boulevard, cruising with the windows down, feeling like we run this town. Your song is on the radio, the one you always like, the one that always gets you psyched. We've been drinking all that cheap wine all night, acting stupid, but it feels so right. I know that we will all be just fine, but tonight
พัด
I just wanna dance it off, ignore the world.
ก็อย่างที่เราเห็นกันนะคะ มุมตรงนี้ก็คือเป็นบันได แล้วก็เห็นวิวแม่น้ำซึ่ง
แม่น้ำอะไรแม่น้ำโขง
แม่น้ำแคว
แม่น้ำนาย
แม่น้ำไนล์ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นมุมที่ถ่ายรูปแล้วตาสมาก
แซ่บปะ
ก็คือแซ่บมาก แต่ร้อนมากเหมือนกัน เมื่อไหร่จะเสร็จวะ
Wanna dance it off, but your body next.
เฮ้ยมาอัปเดตตั้งแต่เช้าที่เราใช้โค้มาคุณเป็นไง
ยังไม่หลุดเลย
วันนี้ดูดีนะผิวแบบอย่างที่เขาบอกจริงพอมันยิ่งร้อนยิ่งมันมันไม่ได้แบบหยา
ใช่ใช่ไม่หยาเราก็ปกติหนูเป็นคนที่จะไหลเป็นคราบนี่ไม่มีเลยแต่งหน้าแต่สิบโมงตอนนี้แบบบ่ายสาม
แล้ว แล้ว มึงไหวไหมนี่มึงอยู่นิวยอร์กนะเว้ย
เข่ากูก็ยอก หน้ากูก็เยาะเยิ้ม
คะแนนความร้อนวันนี้กี่คะแนน
เก้า
อุ้ย
อุ้ยอันนี้ดี location ต่อไปที่เราจะไปกันเนี่ยเราจะไป
เซ็นทรัลพาร์ค
ซึ่งเราจะขึ้นรถไฟฟ้าไปจากช่องนนทรีนะคะแล้วก็ไปลงที่ศาลาแดงเหรอ
ใช่ลงศาลาแดงแล้วเดินเข้าไปสวนลุมได้เลย
ไปค่ะ ไปค่ะ go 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 ค่า บี ที เอส เมื่อกี้คนละสิบหกบาทนะคะจากช่องนนทรีไปลงที่
ศาลาแดง
ศาลาแดง
Take a real close look now. Uh-uh. Soon you'll realize you don't know what's coming down.
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะที่
เซ็นทรัลพาร์ค เซ็นทรัลลุม
เซ็นทรัลพาร์คก่อน
เดินสวนสไตล์นิวยอร์กเนี่ยคือทำอะไรบ้างเราก็ต้องไปหาที่นั่งแล้วก็ไปถ่ายรูปไหมไปหาตรง
ใช่ต้องชิป
Sheep อะไรนะ
ชิปเมโด
ย้อนไปครั้งที่แล้วเราจะมีมุมหนึ่งที่เรียกว่า Sheep Meadow ที่มันจะเป็นมุมที่เห็นตึกเดี๋ยวเราจะลองไปหามุมแบบนั้นที่นี่กันว่าที่กรุงเทพเนี่ยสามารถไหมแต่คนแบบเยอะมากทุกคนคนมาวิ่งเยอะมาก feeling ได้มากแต่แค่แบบพักเพราะว่าร้อน นี่นะคะเดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้ที่นั่งแป๊บนึง
ได้
จะโดนงับไหมวะ
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
คือตอนนี้เราเจอมุมที่เป็นที่นิยมแล้วนะคะ ชื่อว่ามุมชิปเดโด
เฮ้ยทุกคนคือมุมเนี้ยได้นะคือมันสวยเลยอะเนี่ยเห็นไหมมุมเนี้ยคือถ้าแดดแรงๆนี่บิงว่าถ่ายรูปสวยเลยอะแต่ว่าที่พลาดคือแบบตอนนั้นนะถ้าย้อนกลับไปตอนที่เราไปบอสตันคือถ้าเห็นอะน้ำตามพวกสวนสาธารณะมันจะใสมากๆคือมันใสแบบน่านั่งอะแต่อันเนี้ยคือมันเขียวมากมันมองไม่เห็นอะไรเลยดูดิเนี่ยแต่ว่ามุมตรงเนี้ยคือสวยนะคือแบบดีมากๆเลยอะคือถ้าน้ำใสมันน่าจะสวยมากๆจะสวยไม่สวยเนี่ยให้มันเป็นเรื่องของการ Lightroom
อืม
การปรับสี
ใช่
เทตาเขาบ้างไป
สไลเดอร์
เพราะว่าอะไรวะ
เนี่ยอย่างบ้านเราเนี้ยสวนก็จะเป็นต้นแบบนี้ซึ่งมีรู้สึกว่ามัน summer มาก น่ารักเนาะมุมนี้ได้นะ ได้เลยแหละมุมเนี้ย เออซ้าย
ซ้าย ขวาซ้าย
งั้นเราไปแต่งนิดนึงมาปะ
ขวา
แต่จะบอกว่าสวนที่ไหนก็จะไม่มี mood นี้คืออยู่ดีแบบไปห้าหกเจ็ดแปด ในส่วนของโลสุดท้ายนะคะที่เราจะพาทุกคนไปเดินข้ามบรุกลินบริดจ์
บรุกลินบริดจ์ด้วย
Start caroling.
Spreading peace, love, and joy.
มโนสังคอก็คือเดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์ไปลงที่สะพานตากสินแล้วก็เดินข้ามสะพานตากสินเนี่ยแหละแต่เรามโนว่ามันเป็นบรุกลินบิดละกันก็เดี๋ยวเราไปโดยการนั่งรถเมล์สายเจ็ดสิบเจ็ดนะครับไปค่ะ
เออ ไปเลย
สรุปคือเราเปลี่ยนแผนเราไม่นั่งบัสแล้วเพราะเรารู้สึกว่ามันนานเราก็เลยจะไปนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส แทนซึ่ง บี ที เอส เราก็จะต้องไปลงที่สถานีสะพานตากสินอันนี้ก็คือลงมาทะลุใต้ดินแล้วก็ขึ้นไปบนดิน
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
ไปไหน
ขึ้นไปบนสะพานบรุกลินบิดเอ้ยบุลิน
ไปไปไปเร็วไปขึ้นไหม
บรุกลิน
บรุกลินบิด
ค่ะ
ตอนเราอยู่ฝั่งแมนฮัตตันคือมาจากโซโหเมื่อกี้ ก็เลยนั่งรถมาลงตรงนี้ แล้วก็จะ
แล้วจะกลับไป
ไปบรุกลิน
อ่าโอเคไปค่ะเฮ้ยไม่เคยขึ้นมาเลยรู้ว่าเอาจริงๆตั้งแต่เกิดมา
ไม่เคยเหมือนกัน
เคยแค่แบบข้ามสะพานตากสินแต่ไม่เคยขึ้นมาตรงสะพาน
I saw the flashes in the dark, colors on the wall, bright against the monochrome, where I felt so small. I drew the curtains up, pulled away the blinds, heard a rushing wind.
ทุกคนตรงนี้แบบตอนเย็นวิวดีมาก คือเผื่อใครหาโลแบบถ่ายรูปอีกว่าสะพานตากสินอันเนี้ยคือดีมากแบบถ่ายกล้องฟิล์มอย่างเงี้ยสวยเลย ครั้งแรกในการเดินข้าม
A rushing wind through the windows of my mind.
ตอนนี้นะคะเราก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของบรุกลินแล้วนะคะเราก็ตัดสินใจแล้วว่าพอหยุดมันแค่นี้
หยุดเถอะ
เออแล้วก็
เพราะสภาพไม่ไหวกันแล้ว
ข้างในเหมือนเป็นน้ำตกไนแองการา
เออ
เราก็เลยคิดว่าเราจะกลับโรงแรมเรากลับโดยการนั่งรถแล้วกันเนาะ
ก็คือ Uber กับโรงแรมละกัน
Uber คืออะไรนะ
แก๊ป
แคป
เอาเป็นว่าหวังว่าทุกคนจะชอบคลิป one day นี้ของเรานะคะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กด
แชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ
กดกดกด
รอบหน้าจะแบบจำลองเป็นประเทศไหนก็ฝากติดตามนะ
สวิตช์ละกันหนูเอาด้วย
ฮะโอ้โหโอ้โหสวิตยิ่งมึงยากเลยกรุงเทพให้มึงเป็นสวิตโอ้โห
ไม่ก็นั่งรถไฟไงนั่งรถไฟข้ามเมือง